สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน RoV และกิจกรรม RoV เดือดเช่นเคยนะครับผม โอเคทุกคนวันนี้ก็มารีวิวสั้นๆวันจันทร์นะครับผมก็มาเป็นร้านค้าพเนจรครับ Dawning Fire นะครับผมทูเลนนะ แล้วก็รับสูงสุด 3 สกินนะครับ นั่นคือสกินตูเลน Miracle แหละนะครับผมเปิดตัวครั้งแรกก็อยู่ที่ประมาณ 890 คูปองนะครับ แล้วก็มันก็ค่อนข้างวนมาบ่อยในร้านค้าพเนจรนะ อยู่ที่ราคาประมาณ 960 ครับ ก็เช่นเคยช่องผมจะเจ็บให้ดูทุกกิจกรรมอยู่แล้ว มันเป็นแบบ สิ่งที่ต้องทำไงเพื่อตอบแทนคนดูร้านเติมเกม Gor Or For นะครับผมก็เติมได้ 2 ช่องทางนะ ทางเว็บไซต์หรือทางแชทนะครับ ไม่ถูกใจกิจกรรมไหน หรือว่าผมบอกว่าเกลือก็ข้ามไปก่อน แต่ว่าถ้าจะเติมก็ฝากนึกถึงกันด้วยนะครับ เติมได้ 2 ช่องทางนะ โอเค ไปกันเลยว่าวันนี้มันจะยังไงนะครับผมแล้วก็อ๋อวันนี้ AAC เปิดวันแรกแล้วผมก็ดูแมตช์ดูเกมแรกไปว่าเบคอนเนี่ย โดนจบเร็วนะ โอ้โห มาแกง ลิกเตอร์แวนโอ้โหไดสุดไดแบบได้ไดนะ ก็โดนไป แล้วก็ดูดับเกม 2เดาว่าน่าจะ 2-0 นะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องๆก็ต้องปรับตัวสู้นะครับผม ไปกันต่อ ร้านค้าพเนจรวันนี้มันจะเป็นยังไง ผมไม่ได้กดดูราคาเลยนะตอนกลางวันนะครับผม ทำงานยุ่งจัดอะทุกคนวันนี้เข้าออฟฟิศ อุ้ย ไอตารางราคาแบบนี้มันคล้ายๆลิงนะ ใช่แหละผมว่าเลขตรงเนี้ยคือ700อ่ะ702อะไรเงี้ยแล้วก็10 ช่องอ่ะ700กว่าๆนะครับผมแล้วก็11ช่องเนี่ยก็ประมาณ 1,000นะครับผม12ช่องเนี่ยก็ 1,500นะ ซึ่งมันโหดร้ายมากสำหรับเรทอันนี้นะครับคือคนที่จะสุ่มนะคนที่จะสุ่ม คุณต้องแบบยังไม่มีสกินไหนๆเลยในวงล้อนะครับผมแล้วก็ คุณต้องค่อนข้างเป็นคนที่เก็บดาบวิเศษเพื่อไปสุ่มปลายเดือนอีกทีหนึ่งอะอย่างเช่น ID เนี้ยผมมีดาบวิเศษอยู่120แล้วไงเดี๋ยวปลายเดือนผมไปเอาไอ้ตัว แบบ Mythical Butterfly ได้ไง <coughs> ซึ่งมันแพงมากทุกคน เวลาซื้อนะผมแนะนำรอร้านค้า VIP ร้านค้า VIP อยู่ไหนอยู่ตรงหน้าไอเทมครับแล้วก็จิ้มตรงร้านค้า VIP นี้ มันจะชอบมีสกินเนี่ยแก๊ง Miracle 960เนี่ยมาขายก็จะมีวนเวียนมาตูเลนบ้าง ลิปโป้บ้างบางทีลิปโป้สีทอง บางทีก็จะเป็นอะไรอ่ะ เตียวเซียนบ้าง เตียวเซียนที่ใส่หมวกอ่ะบางทีก็จะเป็นลิเลียน่าคอหักอ่ะไอลิเลียน่าที่มันบุ๊กบุ๊กเสียงแบบน้ำหน่อย ซึ่ง ค่อยมารอซื้อตรงนี้ก็ได้ตรงนั้น 1,500 มันเหมาะสำหรับไม่ใครที่ไม่มีสกินทั้งนั้น นะครับผมแต่ว่าผมอ่ะคูปอง limited เหลือเบบะอีกแล้วเช่นเคยเหมือนที่บอกไป เพราะฉะนั้นผมก็เจ็บให้ดูได้นะครับผม ก็คือผมใช้ แนวแบบรับซื้อการ์ดไงแล้วผมก็ นั่นแหละทำ quest ต่างๆนานาแต่มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายทุกคน เพราะมิจฉาเยอะมากนะครับผมแล้วก็ เขาก็จะหลอกเอาเงินเราง่ายๆเลยนะแล้วสมมติว่าคุณบอกว่าเอาการ์ดมาก่อนเดี๋ยวค่อยโอนตังค์ให้เขาก็จะไม่ไว้ใจคุณอีกเพราะคุณคือใครถูกไหม เพราะฉะนั้นก็ตามนั้นทุกคนแต่ถ้าก็ยังรับอยู่นะก็ติดต่อมาได้ครับ แต่ว่าบาง ก็ติดต่อมาถ้ามีก็ติดต่อมานะครับผมก็เดี๋ยวผมขึ้นราคาให้ว่ารับใบเท่าไหร่เท่าไหร่ก็คือใบที่ได้ 3,000 คูปองที่ทำ quest แล้วได้ 3,000 คูปองเนี่ยผมรับอยู่ที่ใบ210 บาทนะแล้วก็ใบที่ทำ quest ได้ 1,500 คืออีลินใบเดียวแหละผมรับอยู่105 บาทนะครับส่วน ใบ แอตลาส อาเซนกา มีอะไรอีกวะที่ได้ 1,000 คูปองอ่ะอันนั้นอ่ะรับอยู่70 บาทนะครับผมตาม ratio เลยไม่ได้คิดอะไรเยอะ นะ แต่ว่าครั้งที่แล้วผมได้ลิงตอนที่แบบ เนี่ยช่องเนี่ยผมได้ลิงเลยนะหรือเปล่าวะหรือผมได้ตอนพันคูปองวะมันต้องมาป่ะ ไม่อยากเหมาเลยอ่ะ มันโหดร้ายไปแล้วผมอ่ะลืมดูเว้ยว่า ID นี้มีหรือยังอ่ะไปดูมาแล้วบาปบุญยังไม่มีนะลืมเช็คเลยจริงๆต้องเป็นอะไรที่เช็คเป็นอย่างแรกนะครับผมว่ามีทูเลนหรือยัง เรียบร้อย 1,500 ของ Gor Or For ตรงนี้ นี่ นะครับผมอ่ะ โอเคเนื่องจากมันเป็น miracle ประมาณนึงเดี๋ยวพาไปดูเอฟเฟกต์นะครับผมก็ตามนี้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวของรางวัลที่ได้สุ่มตราอื่นก็ ไปอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับผมและนี้ก็มีแล้วนะ มันหา ID ยากอะที่ยังไม่มี ID ผมเริ่มแบบเริ่มตันๆแล้วนะครับผมไปเราไปรีวิวสกินทูเลนกันนะครับเปิดตัวกันอีกทีหนึ่งตึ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 งครับผม Dawning มันแปลว่าอะไรแบบฟ้าสลัวโพเพอ่ะ
As long as I breathe, Kunlun shall not fall.
ใช่ไหม Dawning น่าจะเป็นแบบ ช่วงเวลาที่หาวแบบ เช้าตรู่เงี้ย Dawning ตามนั้นนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไรนะจำไม่ได้โอเคไปดูเอฟเฟกต์กันเลยครับ miracle แบบกลางๆนะไม่แพงมากนะครับผม โอเคปรับ120เฟรมแล้วก็จัดกันเลยครับผม โมเดลก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนหมอผีอะวิ่งท่าวิ่งไม่สวยงามเลยอะ นะหลังคอมด้วยอะไรด้วยนะครับผมตามนี้นี่ การตีนะครับผมก็เป็นแบบเหมือนไสยศาสตร์เวทนิดนึงนะ ข้างหลังมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะหรือว่าพอติด stack แล้วมันจะสวยขึ้นไม่แน่ใจนะครับผมแต่ตีธรรมดาแปะแปะก่อนครับ โอเค มา skill 1ครับ ไปเป็นแบบเหมือนลูกไฟนะ หลอนๆหน่อยครับผม
Worthy of a gift of precognition.
แล้วก็ไม่ค่อยดีเลย <coughs> อันเนี้ยดูนะ stack ปึ๊บ ไม่ชัดเลยอ่ะ นี่คือ120เฟรมแล้วนะ โอเค มันไม่ค่อยชัดจริงๆนะครับผม อ่ะ skill 2ครับ เอ้ย skill 2นี่ดีคือแบบเป็นการแบบเคลื่อนย้ายมวลสารนะครับผม แล้วก็มีปากเสืออยู่ปลายทางอย่างนี้นะครับผม เหมือนกิน ชานมไข่มุกอะร้านเสือนะครับผมแหว นะครับ ตรงนี้ โอเค เป็นแบบเหมือนแบบ ไฟนิดนึงอะนะครับผม หมับเข้าไป
Boredom is
1เฉยๆ2โอเค นะ แต่3อะผมจำได้ว่าสวย นี่เป็นแบบเหมือน อัญเชิญเสือหัวเสือยิงออกไปนะครับผม ปี๊ดเป็นแบบรวบรวมจักระก่อนนะครับผมมาอยู่จุดศูนย์กลางนะครับผมไปอย่างนะ ไอ ultimate เนี่ยใช้ได้สวยใช้ได้โอเคครับ แต่ว่าถ้าใครมีที่แบบ skin ตึงกว่านี้ทูเลนกระบี่ทูเลนโกโจอะไรอย่างเงี้ยก็ ข้ามก็ได้นะครับผมมันไม่ได้แบบ rare ขนาดนั้น แต่ถ้าใครหาราคาย่อมเยาวกว่านี้ก็ แนะนำว่าให้รอในร้านค้าพเนจร เอ้ยร้านค้า VIP นะครับผมหรือว่า รอแบบมันมีกิจกรรมมาขายอะไรเงี้ยไม่เกิน890อ่ะถึงจะเอาได้นะครับผม โอเคทาวาร์ปครับผม1 2 3 let's go เป็นการปัก คล้องมงครับผม มง ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับผม ขออีกทีนึงครับผม แล้วทำไมคุณต้องปักเสาหันไปทางนั้นอะ ปักเสาครับผมไล่ลำบินไปตรงนี้ แล้วก็พุ่งเข้าไปเลยครับผมเป็นประตูเสือ ตามนี้เลยนะ ก็ถือว่า มีท่าวาร์ปยิ้มๆนะครับผมแล้วคือตรงนี้มันยาวขนาดนั้นเลยวะ โอเคทุกคนก็หมดนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ช่อง Gor Or For มารีวิว ผมไม่แน่ใจเลยว่าพรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรครับ เหมือนจะเป็นกล่องสุ่ม limited ส้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปกติวันอังคารมันจะต้องมี skin ใหญ่ skin โตนะครับผมก็อาจจะไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็แจ้งไว้ล่วงหน้าเลยว่าวันศุกร์อ่ะผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะได้รีวิวลิเลีย วันไหนอ่ะนึกออกไหมเพราะวันศุกร์ผมมีไปเที่ยวต่างจังหวัดกับ ที่ออฟฟิศนะครับผมแล้วก็แต่ว่ากลับมารีวิวให้ดูแน่นอนนะ แล้วก็แบบผมไม่ได้อยากจะอัดหน้าจอรีวิวด้วยเพราะว่า บางข้อมูลอ่ะมันต้องขึ้นเป็นอินโฟกราฟิกอะไรเงี้ยนะครับผมตามนั้นนะโอเค ไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆมา